ได้มาแล้วครับกล่องเอ๊ะปีใหม่ของคุณพิมรี่พายนะฮะสั่งไปแบบเป็นเดือนแล้วนะตั้งแต่ปีใหม่นี่เราสั่งไปสิบกล่องไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองในการสั่งด้วยนะอ่ะทำอะไรกันอะ
รอลุ้นเหรอ รอลุ้นเหรอ
รอลุ้นนะรอลุ้นนะอ่ะมาแม่อยากได้อะไร
ตาย
เขาได้ทองกันด้วยนะแม่
เหรอโอ้ย
เออเขามีได้ทองได้รถได้อะไรอย่างนี้เลยนะแต่เห็นนะที่คนอื่นได้อะคือเขาแกะมายังไงก็ได้เงินอยู่แล้วจะมีอาหารเสริมอยู่กระปุกหนึ่งมูลค่ากล่องนะกล่องละสองร้อยแปดสิบแปดบาท
งั้น เป็นมีแป้งแม่จะเอาแป้ง
ไม่มันเป็นอาหารเสริมแล้วก็จะเป็นเงินมาแกะดูก่อน
กล่องแรกเจอตังค์กุญแจรถ
แกะรถเลยเหรอ
กุญแจรถ เออเออไม่แน่นี่
เฮ้ย
แม่แม่จะเปิดกล่องนี้นะ
อ่ะเห็นไหมแม่เก็บกล่องนี้ไว้ก่อนเก็บกล่องนี้ไว้ก่อนเสียงมันแปลกๆกล่องนั้นเสียงไว้ก่อน
โอ้เขามีกี่กล่องเนี่ยทั้งหมด
สิบกล่องอันนี้อีกอ่ะรู้สึกสี่กล่องเนี้ยจะมีเสียงและน้ำหนักที่แตกต่างกันออกไปเดี๋ยวมาดูกล่องแรกที่เราติดไว้นะโอ้
โอ้
นี่เขาจะมีกล่องเซอร์ไพรส์แบบนี้อ่ะเราวางไว้ก่อนนะแล้วก็นี่จะเป็นอ๋อผลิตภัณฑ์รักษาสิวนะฮะซึ่งเราก็ขายอยู่ <laughs> เอามาเดี๋ยวมาแกะกันต่อนะฮะกล่องเซอร์ไพรส์ไงกล่องเอ๊ะไงกล่องเอ๊ะมีทั้งเงินมีทั้งทองมีทั้งรถมีทั้งอะไรอย่างงี้โอ้เบาๆอย่างงี้เงินแน่นอนเห็นเขาได้กล่องละร้อยกันเลยนะสองร้อยแปดสิบแปดบาทเรา
นั่นอะไรอ่ะ อันนั้นกล่องอะ
เอฟ มาสิบกล่องโอ้
แปดสิบแปดบาท
นี่ได้แป้งด้วย
แม่แม่จะเอา
โอ้ได้สองอันโอ้อันนี้อันนี้อันนี้กล่องนี้คุ้มแต่กล่องละสองร้อยแปดสิบแปดบาทคือเราได้ เยอะมาก
อันนี้ยายคุณนายจะเอา
อยากคุณนายจะเอา เอาเอามากองกองไว้ก่อนกล่องละสองร้อยแปดสิบแปดบาทอะสำหรับผลิตภัณฑ์ก็คุ้มแล้วนะโอ้โหอันนี้สองกล่อง
โอ้ย
อุ้ยทำไมอันนั้นมีเสียงอ่ะ
อันนี้ทำไมมีเสียงอ่ะ
เสียงกุญแจหรือเปล่า
เสียงแหวนแหวนแหวนแน่นอน
อ่ะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูอ่ะเดี๋ยวเราเสร็จจากนี้เราไปลุ้นอะไรต่อ
ลุ้นหวย
อ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องเอ๊ะมันจะเอ๊ะว้าวหรือเอ๊ะ
เอ๊ะ
อย่างวะมาดูกันนะฮะ
เอ๊ะคอให้ก่อน
เอ๊ะคอห้อยคืออะไร
เอ๊ะคอตก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ในสาวบาท
หนึ่งร้อย ที่เห็นนะส่วนใหญ่เขาได้แต่หนึ่งร้อยไม่มีใครได้แบงค์ยี่สิบเลย
หนึ่ง
หนึ่งร้อยอ่ะเราจ่ายไปทั้งหมด สองพันเก้าร้อย นะฮะมาดูนะเราจะได้คืนอะไรมายังไงเท่าไหร่นะฮะหนึ่งร้อยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเหมือนแบงค์พันเลยอ่ะหนึ่งร้อยอ่ะ
หนึ่งร้อย ไม่
อีกหนึ่งร้อย
เฮ้ย
เราได้สิบเอ็ด
ทุกคนกล่องละร้อยหมดเลย
อ่ะลุ้นลุ้นอันนี้
กล่องสุดท้ายแล้ว
มีอันนี้เสียงมันแปลกๆสุด
เสียงมันแปลก
หมดหมดแล้วนะไม่มีให้ลุ้นแล้วนะมาดูฮะว่าเป็นทองหรือจะเป็นแบงค์นะครับหนึ่งสอง อ่ะทั้งหมดเลยนะนี่เราจ่ายไปนะสิบกล่อง สองพันเก้าร้อย นะครับได้คืนมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจริงๆแค่ตัวสินค้าก็คุ้มแล้วนะทุกคนว่าคุ้มไหมกล่องละสองร้อยแปดสิบแปดบาทคุ้มไหมแต่เราเราได้คืนมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็ก็คุ้มอยู่อ่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้านะเราจะมาเล่นอะไรกันอีกนะฮะจะมาแกะกล่องสุ่มหรืออยากให้เราทำอะไรอีกคอมเมนต์มานะครับหรือที่ไหนมีกล่องสุ่มแบบอะไรแปลกๆนะสามารถแท็กเราไปได้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปซื้อมาแกะให้ทุกคนดูกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายนะฮะ คุ้มเหรอ
ถ้าไปเจอแบงค์พัน